โอ้น้ำท่วม โอ้มีตัวมีตัวมีตัว ใสสวยคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย ปลากดครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม พามายามเบ็ดนะครับวันนี้ มาใหม่หน่อยนึงครับผมก็ ผมใส่ลงเบ็ดไว้ด้วยเหยื่อทากลิ้นหมานะครับผม เดี๋ยว คลิปเย็นนี้เจอกัน การเก็บทากลิ้นหมานะครับผมอ่ะโอเคไปลุยหลังแรกกันเลยครับผม หลังแรกครับผมได้ใส่ไว้ ตรงนี้ ดูเหมือนนิ่งๆนะครับท่านผู้ชม โอ้น้ำขึ้นท่านผู้ชม น้ำขึ้นครับ เหนียวมาก โอเค หลังนี้ก็ไม่โดน ไม้สวยครับ แต่ว่าไม่โดน หลังนู้น น้ำท่วมจมอีกแล้วครับผม มา ดูกันเลย โอ้น้ำท่วม โอ้มีตัวมีตัวมีตัว โอ้ยปลาอะไรโอ้ปลากด ปลากดปลากด ปลากดปลากด นี่ครับผม สวยๆครับ ไปท่านผู้ชม หลังถัดไปครับผม น้ำท่วมอีกท่านผู้ชมโอ้ ใส่ไว้ก็ ตอนที่ น้ำยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ใส่น้ำขึ้น น้ำท่วมเบ็ดหมด ไป หลังถัดไปครับ ดูหลังนี้กัน คันเบ็ดผมหายท่านผู้ชม <laughs> น้ำท่วมเบ็ดผม ใส่ไว้ตรงนี้ อู้นี่นี่ครับโค้งเลยครับ คันเบ็ดจมน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือคันเบ็ดของผมนะครับ โอ้อยู่ท่านผู้ชมอยู่ครับอยู่ ใสสวยท่านผู้ชม โอ้ย นี่ครับ โอ้ นี่ เป็นปลาไหลไซส์ใหญ่นะท่านผู้ชม โอ้ ดีนะเกี่ยวปากนอกครับผม คันจมน้ำไป เดี๋ยวใส่กระชังครับผม
โอ้ สายเข้ามา
สายพ่อม เป็นยัง
อันเป็นพุทธสายนี่สายยังวัน
เป็นสายพีอีครับสายลีด
อ๋อ ป้าทำลักน่าจะพุทธนะเนาะพอดีเนาะ
แม่น
สายไม่ดีพุทธเท่านั้น
เป็นสายลีดครับมันเลยเหนียว
ห้ามบดใส่หลายหลังวัน
<laughs> ใส่ไปถึงบนมันครับ
หลายอยู่กันสัก10เนี่ย
ครับ10 ปลายนะครับ เฮ้ยทางนี้ ไปรู้สึกว่า ทางนู้นอีกนะครับผมทางนู้นก็คือเหมือนมีน้ำกระเพื่อมติดคันนะครับ ทางนี้ไป น้ำขึ้นแล้วน้ำลดหรือเปล่าครับ ติดหญ้า นะครับ โอเคเอา ไม่หลุด หรือว่าไม่มีตัวนะครับหลังนี้ ดูหลังนี้ครับ หลังนี้รู้สึกว่า ปลายคันมีไอ้อะไรนะ มีหญ้าติดคันนะครับ โอ้ ไปซะแล้ว คันงอหมด ไม่มีตัว หรือว่ามันหลุดไปแล้วนะท่านผู้ชม ไป หลังถัดไปครับ น้ำท่วมเบ็ดเหมือนเดิม ไม่มีตัว น้ำท่วมเบ็ดนะครับไม่มีตัวนะครับ ไปหลังถัดไปครับ นี่ก็คันเปียกน้ำเพราะ น้ำท่วมนั่นแหละครับไม่มีปลา แต่คันนั้นนะครับ ปลายเปียกน้ำอีกนะครับ น่าเป็นนกหรือเปล่าครับ ลุ้นกันครับ น่าจะเป็นนก ไม่นกก็หลุดไปแล้ว โอ้หลุดไปครับผม คันเอียงมาข้างๆเลยนะครับช่วงนี้ สงสัยจะ ความลุ้นหายหมดไปแล้วไปต่อครับ หลังนี้หายท่านผู้ชม หายเพราะโดนขโมยหรือว่า หายเพราะปลาเอาไปนะครับ ผมว่าผมเสียบไว้ตรงนี้โอ้ยนี่ครับอยู่นี่ โอ้ไม่มีตัว โอ้ไปแล้วท่านผู้ชม โอ้วันนี้ เสียดายนะครับ นึกว่าปลาติด ที่ได้มันไม่ใช่นะครับ ปลาหลุดไปแล้ว หลังนี้คงไม่มีตัวเฮ้ย สายลอยขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยเลยครับผู้ชม เหมือนมีคนมายกดูครับ เอ้า ผมว่าโดนอีกแล้วครับผม ไม้นี้ สายลอยขึ้นข้างบน ไอ้ต้นไอ้นี่ครับ แหนนะครับ มาโดนพวกจัดการให้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่แน่นะครับผมไปลุยต่อครับ หลังนู้น คันหายนะครับผู้ชม หลังนี้คันยังอยู่นะครับ นู้นไม่หายแล้วครับน่าจะ โดนไอ้นี่จม เอาคันนี้ก่อนนะครับ ยังอยู่นะครับ เหยื่อก็ไม่หมดด้วย ลุ้น นะครับ ลุ้นมาก มาดูหลังนี้ หลังนี้ก็คงไม่มี มีน้ำ เครื่องขึ้นครับ โอเค โอเค ไปหลังถัดไปครับ หลังนี้อุ้ยหลังนี้ดิ้นดิ้นผู้ชมดิ้นครับดิ้นครับอู้ดึงดึงดึงแรงดึงแรงดึงแรงด้วย ปลาอะไรครับ อะไรครับ ผมถอดคันก่อน ลุ้นกันปลา โอ้ ปลากดครับ โอ้ ปลากดอีกแล้ว ผมเสียงดูดังจับจับจับ ฮะปลากดครับวันนี้ เจอปลากดเจอปลากด ผมต้องขึ้นไปที่สูงนะครับ เพราะว่า ฝั่ง มัน ชันนะครับ กดใสสวยนะครับ เสียงร้องออดออดออดเลยท่านผู้ชม ปรากฏ2แต้ม ปลาไหล1แต้ม3แต้ม หลังสุดท้ายอยู่ข้างหลังนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลุ้นกันครับ นั่น3แต้มครับวันนี้ มันที่โบหมานเลย ไปเดี๋ยวลงไปดูหลังข้างล่างกันครับผม ดูคันเปียกน้ำนิดนึงเหมือนคัน นี้ลักษณะแบบว่าน้ำขึ้นแล้วก็น้ำลงแล้วหรือเปล่า หรือว่ามีปลาดึงคัน จมน้ำลงไป นะครับ โอ้ไม่มีตัว มันจบแล้วท่านผู้ชม โอเค ไปดูยอดกันดีกว่าครับ ก็ วันนี้ก็ได้แค่นี้ครับผม ปลากด2ตัวปลาไหลตัวหนึ่ง เฮ้ยโอเค ไป งั้นก็ ต้องขอล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ